ที่ใส่ละเนี่ยอันอันอันหนึ่งอันอัน
เวลาขึ้นชีพเวลาขึ้นชีพ
ไอ้ที่หกที่ใส่ที่หก
อันบักอันบักโยนขึ้นไหม
มาอยู่พูด
ยากว่าบาทนี่ย่ายคิด มู่จะก็อ้างไร
แล้วค่ะได้แล้วค่ะแต่หาสี่หกยังไม่ได้ค่ะ
<laughs>